ขณะที่ปฏิบัติการของกัมพูชา ต่อจาก ไอ โอ ที ก็เป็นกรณีของฮุนมาเนต ทำจดหมายถึงประธานอาเซียนอัมราอิบราฮิม ทำจดหมายถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ทำจดหมายถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ทำจดหมายถึงประธานาธิบดีฝรั่งเศสมาครง ทำหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติ และก็รวมถึง อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ประธานสมัชชาใหญ่สหประชาชาติด้วยค่ะ
ก็มีการเรียกร้องให้เข้ามาบังคับไทยให้ทำตามข้อตกลงหยุดยิง ก็มีการกล่าวหาในทำนองว่ามีการอ้างฝ่ายเดียวของฝั่งไทย
แล้วก็ใช้กำลังคุกคามความมั่นคงของกัมพูชา
อืม
แล้วก็บอกว่าขยายพื้นที่ความขัดแย้งไปไกลเกินกว่าจังหวัดพระวิหาร และก็จังหวัดอุดรมีชัยแล้วตอนนี้
ซึ่งพระวิหารอุดรมีชัยเนี่ยมันจะอยู่ทางตอนอีสาน อ่าซึ่งก็คือกองทัพภาคที่สอง อ่าคุณมาเนตได้อ้างว่าฝ่ายไทยขยายพื้นที่มาทางโซนนี้ก็หมายถึงกองทัพภาคที่หนึ่งของเรา นี่ไง อ้างถึงขนาดนั้นเลย
บอกติดตั้งลวดหนามแบรีเออร์แล้วก็ยื่นคำขาดต่างๆบังคับขับไล่พลเรือนกัมพูชาออกจากที่ดินที่พวกเขาลงหลักปักฐานมาตั้งนานแล้ว
ก็ ก็มันที่ของไทยเนี่ยมันลุกเข้ามาขนาดนี้เนี่ย แล้วยังไงนะ
อืมคือลุกรุกเข้ามาแล้วอยู่จนกระทั่งเข้าใจไปว่าเป็นของตัวเองแต่จริงๆมันเป็นของเราค่ะ
อืม
ชาวบ้าน ยี่สิบห้า ครอบครัวฮุนมาเนตบอกถูกห้ามไม่ให้กลับไปที่บ้านและพื้นที่เพาะปลูกของตัวเองแล้วก็ขู่ด้วยว่าเดี๋ยวจะขับไล่คนเพิ่มอีกหลายร้อยคน
ก็เรามีหนังสือไง ว่าจะต้องอพยพกัน ก่อนหน้านี้ที่เคยมีการ present บ้านหนองจานกี่ครัวเรือนบ้านหนองหญ้าแก้วกี่ครัวเรือนถูกไหม อาจถึงขนาดนี้เนี่ยต้องมีการผลักดันแล้วเพราะมันลุกล้ำอธิปไตยมายาวนานตั้งแต่ช่วงปีสองศูนย์นะน้อง สมัยสงคราม ภายในของกัมพูชาเขมรแดงอ่ะอพยพกันมา ไอ้มีอยู่ก๊อปปี้หนึ่งอยู่ไหนหาไม่เจอ
เรื่องอะไรคะ
เองที่เอามาเพิ่มอ่ะ เรื่องกรณีที่ผมจะเท้าความไป มีการนำเสนอถึงเหตุการณ์ที่ตอนนั้นมีการเข้ามายังไงอ่ะ จำได้ไหม เอ็งส่งมาแล้วพี่ก็ไม่รู้ไว้ไหนอ่ะ ฮะ นี่ไง อ่า
ชุมชนเขมรน่ะ
หลักฐานของนักข่าวชื่อแจ็คดันฟอร์ด ช่วงที่ฐานช่วงที่เขมรอพยพเข้ามาลี้ภัยสงครามในประเทศไทย อ่าซึ่ง แยกตัวออกมาตั้งนอกบริเวณ
เอามาตั้งค่าย
ที่ไซต์ทูซึ่งบ้านหนองจานถูกไหม
ค่ะ
มาตั้งค่ายอยู่ที่หนองยาแก้วนี่ไง
คือที่ไม่ได้อยู่ในศูนย์ไซต์ทูบริเวณบ้านหนองจานนะคะแต่ว่าแยกตัวออกมาตั้งค่ายข้างนอกบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วของไทยเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสาม ก็คือ สี่สิบสอง ปีที่แล้ว
ซึ่งปัจจุบันอ้างฝ่ายเดียวว่าเป็นดินแดนบ้านปรีจันทร์ ตำบลโอเบรเจือน อำเภอโอรเจล บันเตียเมนเจย นี่ อ่ะตอนนั้นเนี่ยมามาอยู่แล้วอยู่จนกระทั่งนึกว่าเป็นของตัวเอง
ใช่ก็คือคุณน่ะลี้ภัยสงครามเข้ามาอยู่ในประเทศไทย แล้วคุณไม่ได้อยู่ในศูนย์ไซต์ทูคุณไม่ได้อยู่ในค่าย คุณออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าใจไปว่าเป็นของตัวเอง
อืม อ๋อนี่ไง อพยพมาตั้งแต่ตอนนั้นสี่สิบกี่ปี
สี่สิบสอง ค่ะ ปี หนึ่งเก้าแปดสาม
อ่าถึงวันนี้ คิดว่าเป็นของตัวเองจริงๆแล้วคุณมาเนตหรือมาลีที่แถลงล่าสุดก็ยืนยันว่า อ่าเป็นของเขา
อืม
อ่าใช้คำแต่เพียงว่าตั้งรกรากมาเพราะปลูกพืชผลมาถูกไหมมาลีหรือคุณมาเนตว่าไง
คุณมาเนตค่ะในหนังสือที่ร้องไปยังประธานอาเซียนกับผู้นำโลกเนี่ยบอกว่าเป็นที่ดินที่ชาวกัมพูชาลงหลักปักฐานมานานแล้ว
อืม
ในหมู่บ้านโจกเจยและเปรยจันในจังหวัดบันเตียเมียนเจย แล้วอยู่ดีๆเนี่ยยี่สิบห้า ครอบครัวถูกห้ามไม่ให้กลับเข้าไปในพื้นที่บ้านตัวเอง พื้นที่เพาะปลูกตัวเอง แล้วไทยก็ยังขู่อีกว่าเดี๋ยวจะไล่ออกไปเพิ่มอีกนะ อีกเป็นหลายร้อยคนเลย
นี่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นในกัมพูชาอีกนะ เพราะคนกัมพูชากำลังอดอยากมาก
อืม
และถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายใน อย่ามาขอลี้ภัยนะ
อืม
ไม่กล้าให้เข้ามาแล้วเนี่ย
อืม
กำลังจะลุกฮือกันอยู่นั่นได้ข่าวนั่นน่ะ
อืม
เอออ่ะนี่ไง ก็เหมือนกลาโหมกัมพูชาเยมอาคุณมาลีเนี่ยบอกเลยนี่ไง อะไรนะ การกระทำดังกล่าวของกองทัพต่อเจ้าของที่ดินชาวกัมพูชาและชาวบ้านในพื้นที่ล้วนมีแรงจูงใจจากความกังวลอย่างลึกซึ้งต่อรั้วหนามของไทยที่ปิดกั้นอธิปไตยกัมพูชา และความมุ่งมั่นของชาวบ้านเจ้าของที่ดินที่จะปกป้องทรัพย์สิน ที่ครอบครองมาหลายปีเอ้า จะมาครอบครองปรปักษ์อะไรวะเนี่ย ฮะ เออ เอา เดี๋ยวเราตามความคืบหน้ากองทัพก็จะแถลง เราเห็นภาพพอสมควรแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไร กลางคืนเมื่อคืนนี้ก็ยังมีปรากฏการณ์อยู่ถูกไหม
ค่ะ
อ่าอันนี้คือบ้านหนองหญ้าแก้วอย่างที่ย้ำกันท่านผู้ชม เอามันอยู่อย่างนี้ แล้วมันจะเป็นกรณีที่จะมาถือว่าเป็นของตัวเองได้ยังไง ลึกเข้ามากว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์ซะอีกจะเห็นเลยเนี่ย ไม่ต้องอธิบายเยอะ ทางผู้ว่าบันเตียเมืองเจยของฝั่งโน้นตอนเช้ายังปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าพี่กลับมาเป็นอย่างนี้
อืม
เพราะเราเอกสารหลักฐานเนี่ยไปแสดงให้ดูแล้วเฮ้ย นี่ไม่ใช่เกี่ยวกับพื้นที่อ้างสิทธิ์เลย มันคนละที่ นี่มันลึกเข้ามา อ่ะถ้าพื้นอ้างพื้นที่อ้างสิทธิ์เนี่ยจะไม่ว่าเลย แต่นี่มันไม่ใช่ไง เห็นไหม อ่ะทั้งหลายทั้งปวงตามกระโด